สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครที่ใช้บัตรเครดิตนะครับของธนาคาร ttb นะครับ สามารถที่จะผ่อนนะครับ 0% 3 เดือนกับบัตรได้นะครับ ผมเนี่ยใช้อยู่นะครับ ttb แล้วก็ไปรูดซื้อสินค้ามานะครับ 20,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ไม่อยากที่จะจ่ายเดือนถัดไปนะครับ 20,000 กว่าบาทนะครับ ก็อยากจะมาทำเรื่องผ่อนเป็น 0% วงเล็บ 10 ไม่ใช่ 10 เดือน 0% 3 เดือนนะครับ ถ้า 10 เดือนเนี่ยมันจะมีอัตราดอกเบี้ยแต่ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทางที่ดีเอา 0% 3 เดือนดีกว่า ได้เปรียบที่สุดนะครับ มา เดี๋ยวมาลองดูนะครับ มาลองเล่นกันดู ก็ผมแคปหน้าจอมาแล้วนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่า ttb นะครับเขาป้องกันการแคปหน้าจอแล้วก็การอัดวิดีโอหน้าจอด้วยนะครับ ก็คือกว่าผมจะแคปได้แต่ละรูปนะครับ พอแคปปุ๊บ มันเด้งหลุดเลยครับ หลุดไปเป็นหน้าแรกนะครับ ก็คือผมต้องเข้าประมาณ 10-20 ครั้งอ่ะ เพราะว่าแคปได้รูปนึง แล้วก็เด้งมาหน้าจอ ผมก็ต้องทำทีละขั้นตอนแล้วก็แคปใหม่นะครับ โอ้โห โคตรลำบากเลย ก็เป็นการsecurity ป้องกันภัยที่โอเคระดับหนึ่งนะครับ มา แล้วก็บอกอีกทีคือมันแฮงก์บ่อยด้วย ttb เนี่ย ผมว่าแม่งเป็น security ชั้นสูงก็คือ พอมิจฉาชีพจะแฮก เอ้า แอปแม่งล่มอีกแล้ว <laughs> อันนี้เกี่ยวป่าวะ ล่มโคตรบ่อยเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ก็เราเปิดหน้า ttb touch มานะครับ หน้าแรกแบบนี้เลยนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ก็คือไปที่หมวดของบัตรของเรานะครับ เราต้องไปตัวนี้ ปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ ปุ๊บ หน้าบัตรของเรานะครับ นี่ผมมีเห็นไหมครับ So Smart นะครับ ผมมีอยู่1ใบนะครับ So Smart นะครับ ก็เพื่อนๆเขาก็จะโชว์ว่าวงเงินที่ใช้ไปนะครับ วงเงินเหลืออะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ นะครับ ใบนี้ผมรูด1,000 กว่าบาทนี่ว่า อีกใบหนึ่งมันเป็นไอ้นี่ เป็น First Choice ขออภัยนะครับ พูดซะเวอร์เลย First Choice นะครับ ไปหลัก 20,000 เนี่ย First Choice แต่ว่าใบนี้เอาไว้เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน1,000 กว่าบาท มาดูกันนะครับ ก็พอมันโชว์ตรงนี้ใช่ป่ะ เพื่อนๆก็กดไปที่บัตรของเรานะครับ ก็คือมีใบเดียวก็กดจึ๊ก มันก็จะเด้งไปนะครับ อย่าลืมดูนะ มันจะมีบอกวันชำระนะครับ วันชำระด้วยนะครับ วงเงินเหลือ กดปุ๊บ เด้งมาหน้านี้ปั๊บ เห็นไหม ใบนี้ครับผมได้ 26,000 นะครับ ยอดนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็ดีมันไม่เยอะมาก เวลาแบบอยากได้ของแพงๆมันซื้อไม่ได้ไง <laughs> ก็เลยต้องไปใช้อีกใบหนึ่งที่เป็น First Choice ได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็จะโชว์นะครับ วงเงินนะครับ วงเงินเหลือ วงเงินที่ใช้นะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ตัวนี้ครับ So Good นะครับ มันจะเป็นโหมดการผ่อน 0% เขาจะใช้ชื่อว่า So Good นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ปุ๊บ ก็จะโชว์ว่า โปรแกรม So Good แบ่งจ่าย 0% 3 เดือน เมื่อคุณมียอด 1,000 บาทนะครับ ถ้า 1 ครั้งเนี่ยใช้ต่ำกว่า 1,000 บาทไม่ได้นะ ไม่เข้าระบบจะต้อง 1,000 บาทขึ้นไปก็สามารถ 0% 3 เดือนได้เลยนะครับ ถ้าเป็น First Choice เนี่ยต้อง 3,000 บาทนะครับ ต่างกัน แต่ว่า First Choice สะสมได้ สะสมไปเรื่อยๆจนครบ 3,000 นะแล้วเข้าระบบ แต่ว่าครั้งอันเนี้ยคือมันต้อง 1,000 ต่อครั้งนะครับ ขึ้นไป โอเค กดถัดไปนะครับ มันก็จะเด้งไปหน้านี้ นี่เลยข้อมูลมานะครับ So Smart ของเราแล้วก็ เลือกเลยครับว่าจะผ่อนยังไงนะครับ นี่ว่าจะมี 0% 3 เดือนแล้วก็ 0.69% 6 เดือนหรือว่า 10 เดือนนะครับ แต่ว่ามีดอกไงนิดเดียวนะครับ ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องดอกก็ได้นะครับ จะได้จ่ายถูกลง แต่ว่าผมซีเรียส ผมเอา 0% เท่านั้น กดเลย ผมกดอันนี้ปุ๊บ ก็จะเด้งมาหน้านี้ นี่มาเลยครับ ก็จะขึ้นโชว์ว่า ยอดเรามีอะไรบ้างนะครับ ผมมี Lazada เนี่ย 11 11 นะครับ รูดไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันนะครับ 1,000 ก็เป็นประมาณเท่าไหร่ 3,000 กว่าบาทนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ มันก็จะไปโผล่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะเข้าระบบ มีให้เราเลือกนะครับ เอา 3 เดือน 6 เดือน หรือว่า 10 เดือนนะครับ นี่ ถ้า 3 เดือนเนี่ย ก็จะไม่มีดอกเบี้ยนะครับ 0% แต่ถ้าเป็น 6 เดือน 0.69 เนี่ย มี 141 บาทนะครับ มันก็ได้อยู่ว่ะ ถ้า 10 เดือนก็ดอกประมาณ 235 บาทนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็เอาดอกนะครับ แต่ว่าผมซีเรียสว่ะ ผมไม่เอาดอกนะครับ จะได้คุ้ม กดปุ๊บ มาแล้วครับ โชว์ข้อมูล ยืนยันไหม กดยืนยันก็จบเลยนะครับ เนี่ย ลองอ่านข้อมูลดูเห็นไหมครับ 0% 3 เดือน ก็เดือนละประมาณ 1,100 กว่าบาทนะครับ ยอดเท่านี้นะครับ 2 รายการที่เลือกแล้วกดยืนยัน ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นโชว์ แล้วก็มีข้อความมาใน ระบบแอปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ผ่อนแล้วก็รูดนะครับ ของ ttb นะครับ ที่เป็น 0% 3 เดือน ฟรีไม่มีดอกสบาย เหมาะกับซื้อทองเนี่ย เหมาะมากซื้อทองนะครับ ทีนี้ฝากช่องนิดนึงนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะสมัครบัตร ttb นะครับ ผมมีอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ป้ายยานะครับ มา แต่ว่า ttb เนี่ยเขาไม่ค่อยจะ แถมของไง ถ้าเป็นใบอื่นแม่งแถมของ แต่ว่า ttb เนี่ยไม่ค่อยแถมของ แต่ว่าโปรพวกผ่อนอ่ะมันเหนือดีนะครับ แล้วก็ฟรีพวกค่าธรรมเนียมด้วยเนี่ย ช่องผมนะครับ ใกล้จะแสนและเหลืออีกไม่กี่พันนะครับ เพื่อนๆ ฝากหน่อย กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันได้นะครับ ให้ค่ากาแฟกันได้นะครับ แล้วก็ชอบคลิปไหนกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมก็จะแปะพวกลิงก์ Affiliate นะครับ ไว้ที่คลิปนะครับ อยู่ในคอมเมนต์หรือว่า Description นะครับ อยากสมัครบัตรเครดิตก็กดได้เลยนะครับนี่ ttb นะครับ หรือว่าสมัครสินเชื่อนะครับ สินเชื่อบ้าน Refinance มีเหมือนกัน อยากขอออนไลน์เชิญเลยไม่อยากไปแบงค์นะครับ ลำไยพนักงานเก็บอารมณ์ไม่อยู่อะไรแบบเนี้ย ลองขอออนไลน์ดูนะครับ น่าจะได้นะ อาจจะได้นะ ลองดูก่อนนะครับ ได้ไม่ได้ก็ลองยื่นดู เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมานะครับ เราก็ลงข้อมูลไปนะครับ มีพวกบัตรเครดิตด้วย ประกันรถยนต์นะครับ สินเชื่อรถยนต์ ซื้ออุปกรณ์ไอทีนะครับ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรีช้อปปี้ลาซาด้ามาหมดเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูอยากจะ support ก็แค่ซื้อของหรือว่าทำธุรกรรมผ่านลิงก์ผมเท่านั้น ผมถึงได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยก็เป็นการ support กันเบาๆนะครับ โอเค ทีนี้ กดไป ttb ให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ก็นี่เลยครับ พอกดปุ๊บ ผมแนะนำตัว so fast นะครับ so fast เนี่ย เขา หน้าตาแบบนี้แล้วก็คะแนนเร็วครับ 10 บาทมาแล้ว1แต้มเห็นไหมครับ แล้วก็มี cashback นะครับ สูงสุด 12% นะครับ แล้วก็มีพวกนี่เห็นไหม 0% 3 เดือนนะครับ ดีตรงนี้แหละครับ ขั้นต่ำ 1,000 นะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมแลกเข้าแล้วก็รายปีนะครับ เลื่อนลงมานะครับ มีข้อมูลบอกนะครับ สมัครตอนนี้ก็รับเครดิตเงินคืน 1,000 อีกนะครับ เขาจะชอบแถมเป็นเครดิตนะครับ เขาไม่แถมของนะครับ ถ้าแถมของเนี่ยใบอื่นนะครับ แต่ว่าก็ต้องมียอดนะ มียอดใช้นะครับ เนี่ยเลื่อนลงมานะครับ ก็สามารถ กดสมัครได้เลยเนี่ยเห็นไหมสมัครปึ๊บ สมัคร มันก็จะเด้งไปหน้าลงข้อมูลนะครับ เพื่อนๆก็ ใส่ข้อมูลนะครับ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ว่าไปนะครับ รายได้นะครับ รายได้ต่อเดือน โบนัสอื่นๆ แล้วก็ลอง กดสมัครไปนะครับ สมัครแล้วยังไงต่อ เรื่องก็จะถูกส่งไปที่เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่รับเรื่องเขาก็ติดต่อกลับมา แล้วก็พูดคุยกันว่า มีขั้นตอนอะไรทำอย่างไรต่อไปในการสมัครนะครับ โอเค ตามนี้เพื่อนๆ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย ใช้บัตรเครดิตด้วยความระมัดระวังนะครับ ใช้ 0% 10 เดือนก็พอ ผมว่าคุ้มสุดแล้ว โอเคครับ บ๊ายบายครับ